ามภารกิจของท่านนายกกันนิดนึงเพราะว่า
ครับ น่าสนใจมากวันนี้ไปนครพนมครับ
วันนี้ ตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะ9 โมงเนี่ยนะครับท่านก็เดินทางนะครับซึ่งแผนในการเดินทางครั้งนี้เนี่ยคือ
ครับครับ
17 ถึง 19 กุมภาพันธ์นะครับจะไป 3 จังหวัดด้วยกันนะครับประกอบด้วยนครพนมนะ
ครับ ครับใช่
จังหวัดแรกเลยนะครับ
ครับครับ
แล้วก็มี ทางสกลนครนะครับแล้วก็ทางจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าท่านเนี่ยเดินทางไปกับคณะเนี่ยมากเลยนะ
ครับ
นี่ครับเป็นกำหนดการในการเดินทางต่อเนื่องยาว 3 วันด้วยกันนะครับซึ่งที่นครพนมนะครับท่านก็จะไปดูด้านการท่องเที่ยวนะส่วนที่สกลนครนะครับก็จะไปดูการทำประมงน้ำจืดการบริหารจัดการน้ำนะครับส่วนที่จังหวัดอุดรธานีนะครับก็จะไปดูเรื่องของการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุให้กับผู้เช่าที่ราชพัสดุตามโครงการหนองวัวซอโมเดล
ครับครับ ครับ
นะครับนะนี่เป็นกำหนดการที่ท่านจะเดินทางไปนะครับ
ครับแล้วก็ไปอีกบางจังหวัดก็จะไปดูแลเรื่องเกี่ยวข้องกับศุลกากรนะฮะโดยเฉพาะจังหวัดนครพนมนี่ก็มีด่านศุลกากรที่
ส่วน
จะต้องไปดูว่าจะทำไงให้ป้องกันการลักลอบขนของเสียหนีภาษีนะครับแล้วก็จะไปดูอนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์แล้วก็ไปกราบพระธาตุพนมวรมหาวิหารด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะครับโดยเมื่อเช้านี้เนี่ยนะครับท่านก็เริ่มเดินทางไปที่จังหวัดนครพนมนะครับการเดินทางครั้งนี้ครับคุณหมอ
ครับ
ไม่ได้เดินทางไปคนเดียวนะครับ
ฮะ
มียกคณะไปเยอะเลยนะครับโดยท่านภูมิธรรมเวชยชัยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ไปนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์อันนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
ท่านสุดาวันหวังสุภกิจโกศลนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะมีท่านพิมพัทราวิชัยกุลนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะ
ไม่มี
แล้วก็มีท่านพวงเพชรชุนละเอียดครับท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านนพพรเจริญศรีครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ
รายละเอียด ครับ
คุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริย์เดชนะครับท่านเลขาธิการ
ครับ นายก
นายกรัฐมนตรีนะคุณสมคิดเชื้อคงท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองแล้วก็นายพงศรันอัศวชัยโสพลท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองร่วมในคณะครั้งนี้ด้วยนะครับคุณหมอครับ
ครับใช่ครับ ครับเป็นคณะใหญ่และเพื่อที่จะรับฟังปัญหาต่างๆและกระทรวงที่เกี่ยวข้องจะได้นำไปแก้ไข
ใช่แล้วนะครับ
อย่างทันท่วงทีครับ
ใช่ครับซึ่งตอน 9 โมงเนี่ยนะก็เดินทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับไปที่ท่าอากาศยานนครพนมนะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็คาดว่าตอนนี้เดี๋ยวน่าจะใกล้ถึงแล้วนะเดี๋ยวถ้ามีภาพก็จะได้ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับเพราะว่าจะมีการไลฟ์สดผ่านเพจของกรมประชาสัมพันธ์นะครับการเดินทางในช่วงเช้านี้เนี่ยนะครับนครพนม ก็ท่านจะไปที่แหล่งท่องเที่ยวที่หมู่บ้านมิตรภาพไทยเวียดนามอนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์ครับคุณหมอ
ใช่
นะที่หมู่บ้านนาจอกตำบลหนองญาติอำเภอเมืองนครพนมใครไปที่นี่เนี่ย
ฮะ
ก็มักจะเดินทางไปเยี่ยมชมกันใช่ไหมบ้านประธานโฮจิมินห์นะ
ผมเคยไปด้วยเพราะท่านประธานโฮได้มาพักอยู่ที่นี่เป็นหลายปีเลยนะครับ
โอ้เคยไปแล้ว
เคยไปมาแล้วก็เป็นบ้านที่ท่านอยู่อย่างเรียบง่ายเป็นบ้านเรือน บ้าน ชั้นเดียวแต่
ฮะ
ใต้ถุนสูงเป็นเรือนไม้ครับก็น่าอยู่แล้วก็ท่านก็ให้เห็นถึงความเรียบง่ายของประธานโฮจิมินห์
ครับ ใช่นะครับซึ่งท่านก็เดินทางไปที่นี่นะครับจากนั้นนะครับท่านนายกก็จะไปที่ด่านศุลกากรจังหวัดนครพนมครับคุณหมอ
ครับ
ไปที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นะครับที่อำเภอเมืองนครพนมนี่แหละติดตามการ เขาเรียกว่าศูนย์บริการแบบ one stop service ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จนะที่บริเวณด่านเนี่ยนะครับก็จะเป็นการให้บริการของหน่วยงานราชการที่ไปรวมศูนย์กันอยู่ที่นั่นนะจะได้ one stop service เลยติดตามการ
ครับ
พิจารณาในประเด็นสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับการดำเนินการของด่านศุลกากรนะครับเช่นการนำเข้าการส่งออกสินค้าผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นั่นเองรวมถึงเขาจะพัฒนาตรงนี้พัฒนาพื้นที่ เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนมเลยนะครับโดยที่สำคัญนะครับจะมีศูนย์การขนส่งชายแดนของจังหวัดนครพนมตั้งอยู่ที่นี่เพราะนครพนมเนี่ยตั้งอยู่ใกล้กับชายแดนของประเทศลาวนั่นเองรวมถึงถนนสายเชื่อมศูนย์ซ่อมอากาศยานศูนย์กลางการค้าส่งชายแดนนะครับบริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่3นี่แหละนะครับนี่อันนี้ที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
พอช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ
ช่วงบ่ายครับ ไปไหนครับ
ไปที่หอประชุมมหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ฮะ
ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองนะซึ่งอันนี้เนี่ยจะไปดูโครงการพื้นฐานคมนาคมและการบริหารจัดการน้ำนะครับแล้วเขาก็จะยกระดับเมืองรองเป็นเมืองหลัก
ฮะ
เป็น Medical and Healthnet Hub ครับคุณหมอ
โอ้ดีจังเลยก็คือ
ที่นครพนม
จะทำยังไงให้มหาวิทยาลัยนครพนมเนี่ยได้เป็น คล้ายๆเป็นผู้ที่ผลิตและบริการทางด้าน เขาเรียกว่าเวลเนสนะ
Wellness
การดูแลสุขภาพแบบยั่งยืนนะ
ครับซึ่งมันควรจะไปตั้งอยู่ในจังหวัดแบบเมืองรองลักษณะเนี้ยนะที่จะเป็นคือ
ก็ ใน ครับก็เป็นชายแดนที่จะข้ามจากไทยไปลาวนะครับเป็นสะพานแห่งที่3ครับท่าอุเทนครับ
ฝั่งลาวก็จะได้ข้ามมาได้สะดวกด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ ก็จะทำให้มีการท่องเที่ยว เมืองนครพนมไปข้ามไปลาวแล้วก็ไป เวียดนามต่อไปซึ่งเป็นการท่องเที่ยว3ประเทศของทางคนทางตะวันตกจะได้มาเที่ยวเป็นวงจรที่น่าสนใจเขาจะได้มาหลายๆวันหน่อยครับ
ครับ ใช่ ใช่แล้วครับรวมถึงการพัฒนาสินค้าโอท็อปนะครับอันนี้ก็คือที่มหาวิทยาลัยนครพนมนะ
ครับ
จากนั้น 14:45 น.เป็นต้นไปเนี่ยนะครับท่านจะไป ที่
พระธาตุ
พระธาตุพนมนะครับ
พระธาตุพนม
เป็นพระธาตุพนมนะครับก็จะไปเปิดงานนมัสการพระธาตุพนมครับที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมใครที่ไปจังหวัดนครพนมก็คงจะเคยได้เดินทางไปกราบสักการะนะ
ครับ อย่าลืมไปกราบครับเพราะว่าที่นี่ มีพระธาตุที่สร้างมา 2,500 ปีนะ
ฮะ
สมัยพุทธกาลเลยนะครับ แล้วมีเก็บพระบรมสารีริกธาตุในส่วนน่าจะเป็นส่วนของกะโหลก ของพระพุทธเจ้านะฮะ
ฮะ
ก็ ถ้าเราไปเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ความสบายใจแล้วไปกราบไหว้เพื่อขอพรกันผมไปหลายทีมากครับดูแล้วน่าศรัทธาแล้วน่าไปมากเพราะเก่าแก่ที่สุดในเอเชียคเนย์นะครับ
ใช่ครับ
2,500 ปีครับ
นะฮะอันนี้เป็นภารกิจของท่านนายกนะครับวันนี้นะครับวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับส่วนวันที่ 18 นะครับวันที่ 18 เนี่ยช่วงเช้าท่านก็จะอยู่ที่ จังหวัดสกลนครครับคุณหมอนะ
ครับครับ
ไปที่จังหวัดสกลนครแล้วก็
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เราว่ากันอีกทีก็ได้แล้วกันนะ18
19ใช่
19เดี๋ยวพรุ่งนี้19ก็จะไปที่อุดรธานีครับ
19 ไปที่อุดรธานีนะ
ส่วนวันที่18 19เดี๋ยวพรุ่งนี้เราว่ารายละเอียดดีกว่านะ
ใช่นะครับ
วันนี้เรามาดูเรื่องต่อไปที่พี่น้องประชาชนสนใจคือเรื่อง PM 2.5 ดีไหมครับ
เรื่องฝุ่นเพราะว่าท่านนายกเนี่ยท่านก็เดินทางไปที่ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษนี่แหละไปดูเลยเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเขาก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาในการดูจุดความร้อนต่างๆนะครับรวมถึงค่าฝุ่นนะแล้วก็ที่สำคัญพอนายกไปดูเนี่ยก็ต้องทึ่งเลยว่าโอ้โหพอมาที่ศูนย์แห่งนี้มันเห็นหมดเลยอ่ะ
คุณครับ ครับ
มันทำให้การบริหารจัดการเนี่ยนะครับก็มีประโยชน์อันนี้ไลฟ์นะที่เห็นอยู่ในขณะนี้
อ๋อนี่ก็นะที่นครพนมนะ
ใช่ครับตอนนี้ท่านก็ไปที่เนี่ยฮะบ้านกำลังจะไปบ้านของท่านประธานโฮจิมินห์ด้วยฮะ
ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ฮะบ้านลุงโฮนะครับ
นี่มีชาวนครพนมก็ มาต้อนรับกันอย่างเนืองแน่นนะครับ
ครับ
นี่เป็นไลฟ์ของ เพจของกรมประชาสัมพันธ์ของเรานี่เองนะครับเห็นภาพบรรยากาศสดๆตอนนี้ถึงนครพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับก็บ้าน ที่ประธานโฮลุงโฮมาอยู่เนี่ย
ฮะ
มันเป็นสายใยสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเวียดนาม
ครับ
ที่มองเห็นว่าเวลาเขาเวียดนามเขามีปัญหาเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นเขาก็มาอยู่ที่เมืองไทย
อืม
ตั้งแต่รัชกาลที่2แล้วนะเขากษัตริย์พระองค์หนึ่งก็มาพักมาหนีร้อนมาพึ่งเย็นอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วอีกครั้งหนึ่งคือลุงโฮครับ
อืมฮึ ฮะ
สมัยที่เขามีสงครามกับฝรั่งเศสก็มาอยู่ที่ประเทศไทยเราที่เนี่ยบริเวณเดียวท่านนายกคงจะเข้าไปที่บ้านของลุงโฮต่อไปนะครับ
ใช่ อันนี้เมื่อกี้เนี่ยเดินผ่านประตูมาแล้ว
ครับอ๋อนี่เข้ามาแล้วนะฮะ
นี่คือ ใช่ใช่เป็นบรรยากาศข้างในแหมที่ถ้าแผ่นด้านซ้ายเราเห็นสักหน่อยก็จะเริ่มเห็นแล้วครับนู่นนู่นนู่นหลังคาเห็นไหม
อ๋อครับใช่ใช่ ด้านหลังอาคารนะครับข้างหลังนั่นนะ
นี่ฮะก็จะเดินข้ามสะพานอันนี้ไป
ก็เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะฮะเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรก็เป็นสิ่งที่ดีฮะที่ได้สร้างอันนี้ก็เป็น
ครับ
สถาปัตยกรรมของคนเวียดนามเขานะครับ
ใช่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยว อันนี้แหละที่จะช่วยในการพัฒนาพื้นที่คือเรื่องของการนำเอาสิ่งที่มีอยู่มาใช้ควบคู่กับการท่องเที่ยว
ครับ ครับใช่
นะ บ้านท่านประธานโฮต้องยอมรับว่าใครไปนครพนมก็จะต้องไปอ่ะต้องไปดูไปศึกษาประวัติศาสตร์ด้วยแล้วก็ไปท่องเที่ยวด้วย
ครับ
ซึ่งจะทำให้เกิดรายได้ใน
แล้วผมเข้าใจว่าคนเวียดนามเขาอยากจะมาดูว่าลุงโฮได้มาพักร้อนพักเรื่องช่วงสงครามมาอยู่ที่นี่อยู่อย่างไรนะฮะ
ชุมชน
ก็โอ้เปลี่ยนไปเยอะมากตรงนี้ผมยังไม่เคยเข้าไปเลยเพิ่งสร้างใหม่นะ
ใช่ไหม อ๋อ ครับ
โอ้ดีมากครับคล้ายๆเป็นพระราชวังของแถวเมืองเว้เลยนะฮะที่เราเคยไปเห็นมาก็คงเอามาสร้างไว้ที่พระธาตุพนมตรงนี้ครับสุดยอดครับ
นะครับ
สวยมากผมจะต้องไปแล้วครับตรงนี้ยังไม่เคยเห็นนะครับ
ใครอยากดูบรรยากาศสดๆก็ ค่อยไปดูได้ทาง Live NBT ทางเพจของกรมประชาสัมพันธ์นะครับนะฮะนี่เป็นภาพที่ให้เห็นในขณะนี้นะครับ
ครับครับใช่ครับ